คอย คำตอบ
Continuous tense ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต เช่น She was playing volleyball yesterday at ten. แต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่สองนะคะ อยู่ๆก็แทรกเข้ามาทำให้เหตุการณ์ที่หนึ่งเปลี่ยนเป็น past con และเหตุการณ์ที่สองเป็น past sim เช่น It was raining when we went out. ถ้าในกรณีที่มีเหตุการณ์สองอย่างนะคะ เกิดขึ้นพร้อมกัน ให้ใช้เป็น past con ทั้งคู่นะคะ เช่น A cat was sleeping as a dog was playing. แล้วก็โครงสร้างของ past continuous ในรูปแบบของประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือ subject บวก was หรือ were บวก verb หนึ่ง ing นะคะ
ค่ะ ตัวอย่างนะคะ จากประโยคที่แล้วค่ะ She was playing volleyball yesterday at ten ค่ะ ก็เติม not หลัง was ไปเลยค่ะ ก็จะเป็น She was not playing volleyball yesterday at ten ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ It was raining when we went out ก็เติม not หลัง was ไปเลยค่ะ ก็จะเป็น It was not raining when we went out ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบปฏิเสธกันค่ะ โครงสร้างก็คือ subject บวก was were บวก not บวก verb ing ง่ายๆค่ะ แค่เราเติม not ค่ะ หลัง was were เราก็จะได้ past con แบบปฏิเสธอย่างสมบูรณ์ค่ะ A cat wasn't sleeping as a dog was playing ค่ะ
มาดูในรูปแบบของประโยคคำถามกันนะคะ โครงสร้างของประโยคคำถามก็คือ was were บวก subject แล้วก็บวก verb ing ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากจากเดิมเป็น subject บวก was were ใช่ไหมคะ ก็สลับกันค่ะ กลายเป็น was were บวกด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ing ค่ะ ก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็อย่างเช่น she was playing volleyball yesterday at ten ก็จะกลายเป็นสลับกันค่ะ ก็จะกลายเป็น was she playing volleyball yesterday at ten ค่ะ แล้วก็มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ It was raining when we went out ก็สลับปุ๊บ ก็จะกลายเป็น Was it raining when we went out ค่ะ สมมติว่าเราจะถามว่าแมวกำลังหลับอยู่ในขณะที่หมากำลังเล่นอยู่ใช่ไหม ตามโครงสร้างเลยค่ะ ก็จะเป็น Was a cat sleeping as a dog was playing ก็เป็นอันจบค่ะ เย้